เปิดแผนกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็เปิดข้อสั่งการมติคณะรัฐมนตรีแถลงโดยคุณจิรายุห่วงทรัพย์ค่ะโฆษกรัฐบาลนะคะคุณผู้ชมเสียงจากใจไทยคู่ฟ้า เปิดมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกกลุ่ม กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรบ้าง วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม คุณจิรายุห่วงทรัพย์แถลงมติครม.ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับผมจิรายุห่วงทรัพย์ไปดูการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับมีการประชุมแล้วก็มีข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาครับที่แรงงานนั้นหลายท่านก็บอกว่าโอ้จะต้องไปต่อบัตรใบอนุญาตที่ทำงานหรือไม่แบบไหนอย่างไรอ่ะลองฟังการสั่งการของนายกรัฐมนตรีซึ่งผมแถลงที่ตึกนารีสโมสรเชิญเลยครับ ลงรายละเอียดนะครับข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีข้อที่1ครับสำหรับมาตรการในการป้องกันและปราบปรามการนำเข้าสินค้าผิดกฎหมายโดยเฉพาะสินค้าทางการเกษตรซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่หลากหลายจังหวัดนะครับทั้งภาคเหนืออีสานกลางใต้โดยเฉพาะภาคตะวันออกที่บริเวณตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาครับ โดยได้มีการสั่งการนะครับให้กับกระทรวงที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้เพื่อดำเนินการแก้ไขราคาพืชผลทางการเกษตรที่ตกต่ำเนื่องจากสินค้าการเกษตรของต่างชาติทะลักเข้ามาแล้วก็กดราคาทำให้สินค้าการเกษตรในประเทศไทยมีผลกระทบดังต่อไปนี้นะครับ นายกรัฐมนตรีได้สั่งให้กรมศุลกากรสั่งกำชับด่านศุลกากรทั่วประเทศครับให้ยกระดับมาตรฐานการควบคุมและการดำเนินการป้องกันปราบปรามการนำเข้าสินค้าทางการเกษตรที่ผิดกฎหมายนะครับพร้อมทั้งเพิ่มมาตรการในเชิงรุกกำชับให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องปฏิบัติตามกฎหมายแล้วก็จัดชุดสืบสวนสอบสวนออกลาดตระเวนออกตรวจตาตามโกดังต่างๆโดยเฉพาะยุ้งที่มีการเก็บสินค้าการเกษตรตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับและขอให้ตรวจสอบอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านครับ ข้อต่อมาครับ 1.2 ครับสั่งการให้กรมศุลกากรโดยกองสืบสวนและปราบปรามครับจัดตั้งกลไกในการแลกเปลี่ยนข้อมูลการนำเข้าและส่งออกและการนำสินค้าผ่านแดนเพื่อแจ้งเบาะแสการกระทำความผิดกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ใช่แต่เฉพาะศุลกากรซึ่งอาจจะเป็นหน้าด่านเพียงอย่างเดียวก็ยังให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์ครับและส่วนราชการอื่นๆรวมทั้งสมาคมการเกษตรกลุ่มผู้ผลิตและส่งออกพืชผลทางการเกษตรต่างๆเพื่อที่จะบูรณาการข้อมูลต่างๆครับและก็นำไปสู่การป้องกันและปราบปรามสินค้าการเกษตรที่ผิดกฎหมายให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับข้อ 1.3 ครับสั่งให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับประสานความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวกับกระทรวงพาณิชย์ครับในการกำหนดโควต้าในการนำเข้าสินค้าการเกษตรเข้ามาในประเทศไทยครับเพื่อป้องกันราคาสินค้าการเกษตรของพี่น้องคนไทยเนี่ยนะครับที่ขณะนี้ถูกสินค้าต่างประเทศเข้ามาทำลายให้เสียหายเนี่ยก็ต้องเร่งแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมในการกำหนดโควต้าการนำเข้าครับ ข้อ 1.4 ครับสั่งการให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นอกจากเราป้องกันแล้วเนี่ยนะครับเรายังคงต้องสนับสนุนในด้านการวิจัยพันธุ์พืชและสินค้าทางการเกษตรให้มีคุณภาพครับปราศจากโรคและก็ทำแผนจัดหาต้นกล้าให้เพียงพอต่อความต้องการภายในประเทศไทยครับ ประเด็นต่อมาครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการสำคัญครับก็คือเรื่องของแรงงานในประเทศไทยครับพี่น้องประชาชนก็จะทราบความดีครับว่าหลายงานนั้นเนี่ยคนไทยก็ไม่ได้ทำแล้วนะครับบางงานก็เป็นงานที่พี่น้องที่เดินทางมาจากต่างประเทศเข้ามาทำงานในประเทศไทยครับ ท่านนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการเรื่องของมาตรการการผ่อนผันแรงงานของพี่น้องชาวกัมพูชาครับที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยโดยเฉพาะสถานการณ์พิเศษในขณะนี้เนี่ยนะครับที่เรามีข้อพิพาทที่จะต้องแก้ไขกับประเทศไทยและกัมพูชาครับเพื่อรักษาเสถียรภาพด้านแรงงานในพื้นที่ชายแดนครับไม่ให้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยและความมั่นคงของรัฐรวมทั้งหลักมนุษยธรรมอันเนื่องมาจากสถานการณ์อย่างที่ผมนำเรียนครับและก็เป็นอุปสรรคต่อการเดินทางเข้าและออกของแรงงานสัญชาติกัมพูชาครับ โดยนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการในประเด็นดังกล่าวนี้ดังต่อไปนี้ครับให้กระทรวงแรงงานเร่งการจัดประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการทำงานของคนต่างด้าวเพื่อพิจารณาแนวทางและมาตรการในการผ่อนผันแรงงานสัญชาติกัมพูชาในพื้นที่ชายแดนภายใต้อำนาจตามมาตรา 64 ของพระราชกำหนดบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวเพื่อให้สามารถทำงานต่อในประเทศไทยได้นะครับทั้งนี้กระทรวงแรงงานก็จะไปดำเนินการออกประกาศภายในสัปดาห์นี้ครับ ข้อต่อมาครับข้อ 2.2 ครับสั่งการให้กระทรวงมหาดไทยครับใช้อำนาจทางกฎหมายตามมาตราที่ 17 แห่งพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองเร่งรัดการยกร่างประกาศของกระทรวงมหาดไทยเพื่อรองรับการดำเนินการมาตรการผ่อนผันดังกล่าวครับโดยพิจารณาถึงความเหมาะสมและให้มีความสอดรับกับหลักมนุษยธรรมและไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่แนวชายแดนครับโดยขอให้ทั้งสองส่วนนะครับช่วยกันเร่งดำเนินการและนำกลับเข้ามาเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีโดยเร็วครับ ต่อไปครับเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งประเทศไทยนั้นอยู่ในประเทศเกือบ200ประเทศนะครับและก็ต้องได้รับการยอมรับครับว่านักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยมาชื่นชมธรรมชาติและก็สิ่งที่เป็นวัฒนธรรมของชาติไทยจำนวนมากนะครับปีที่แล้วเกือบ36ล้านคนปีนี้คาดว่าน่าจะไม่น้อยกว่าเดิมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแผนระยะยาวท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ดำริเป็นข้อสั่งการในที่ประชุมดังต่อไปนี้ครับ กรณีของการศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดเทศกาลงานที่เราเรียกกันว่า Tomorrowland เนี่ยนะครับ งานนี้เนี่ยมีตั้ง 40-50 ปีที่แล้ว แล้วก็ชื่อดังในยุโรปนะครับ หลังๆนี้จัดอยู่ที่ประเทศเบลเยียม ในเมืองแอนต์เวิร์ปนะครับ อยู่ใกล้กับเนเธอร์แลนด์ก็คือกรุงอัมสเตอร์ดัม ที่นั่นเนี่ยนักท่องเที่ยวจะเดินทางกันไปปีละเป็นล้านล้านคนนะครับ เพราะว่าเขาจัดบ้าง 7 วันบ้าง 15 วันบ้าง เดือนหนึ่งบ้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้พูดคุยกับผู้จัดนะครับ ยืนยันครับว่าจะพิจารณามาจัดในประเทศไทยที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีในปีหน้าครับท่านนายกรัฐมนตรีก็กำชับนะครับบอกว่าสั่งการให้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักครับในการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมครับและก็จะได้ประกาศต่อพี่น้องประชาชน และก็บอกกับนักท่องเที่ยวของโลกนะครับที่อยากจะเดินทางมาในประเทศไทย ไม่ได้ไปเที่ยวแค่เกาะแก่งหรือว่าธรรมชาติเท่านั้น ก็อาจจะมาดูคอนเสิร์ตอาจจะมาดูการแข่งขันรถยนต์สูตร1ฟอร์มูล่าวันครับ นอกจากนี้ครับเรื่องของรถยนต์สูตร1ฟอร์มูล่าวันก็เช่นเดียวกันครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ผ่านที่ประชุมในคณะรัฐมนตรีไปแล้วนะครับก็ขอมอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเร่งดำเนินการให้เป็นรูปธรรมครับที่จะจัดขึ้นในอีก 2-3 ปีข้างหน้านี้ที่ประเทศไทย ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เชิญชวนให้กับนักท่องเที่ยว และเป็นการประกาศครับว่าประเทศไทยยืนหนึ่งในด้านการท่องเที่ยวในภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นระดับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือแม้แต่กระทั่งเอเชียและระดับโลกด้วยกันครับ นอกจากนี้ครับ ยังมอบหมายให้สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมหรือว่า TCEB นะครับเร่งดำเนินการความเป็นไปได้ในการจัดเทศกาลทั้งสองทั้ง Tomorrowland และการแข่งขันรถยนต์สูตร1ฟอร์มูล่าวันครับและทั้งหมดนี้ก็คือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับที่ต้องเดินหน้าต่อไปครับเพราะว่าวันนี้ทั่วโลกแข่งขันกันด้วยเศรษฐกิจนะครับและก็ความขัดแย้งต่างๆทั่วโลกก็มีมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นประเทศไทยจะต้องเดินหน้าไปให้ได้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันศศิกานต์ วัฒนจันทร์ค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมค่าไฟบ้านเรายังแพงทั้งที่ประเทศไทยก็มีโรงไฟฟ้าใช้เองค่ะ คำตอบง่ายๆก็คือเราไม่ได้จ่ายค่ากำไรให้กับรัฐค่ะ แต่เรากำลังจ่ายกำไรให้กับเอกชนค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลที่นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ประกาศชัดค่ะว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแก้โครงสร้างไฟฟ้าของประเทศอย่างจริงจัง เพื่อให้ประชาชนจ่ายค่าไฟน้อยลงและเป็นธรรมมากขึ้นค่ะ ที่ผ่านมานะคะต้นทุนของค่าไฟของประเทศเราสูง เพราะว่าต้องนำเข้าก๊าซ LNG จากต่างประเทศ ขนส่งทางเรือ ราคาผันผวนตามราคาตลาดโลก และยังมีสัญญาซื้อขายไฟจากเอกชนยาวเป็น 10 ปีทำให้เราต้องแบกรับราคาที่ไม่เป็นธรรมในทุกๆเดือนค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะรัฐบาลกำลังเตรียมรื้อแผน PDP หรือแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศครั้งใหม่นะคะ เพื่อให้หน่วยงานรัฐอย่างกฟผ.มีบทบาทมากขึ้น ลดการพึ่งพาเอกชนและลดต้นทุนไฟฟ้าให้ได้จริงค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะก็มีการผลักดัน solar rooftop ให้ติดตั้งง่ายขึ้น ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตให้ยุ่งยากอีกต่อไปนะคะ แค่เพียงแจ้งเท่านั้นก็พอค่ะ ซึ่งในขณะนี้พรบส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ หรือเจ้าพรบตัวนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ครม.แล้วค่ะ และนอกจากนี้ค่ะรัฐบาลก็กำลังเจรจากับผู้ผลิตโดยตรง เพื่อหาโซลาร์เซลล์ราคาถูกมาให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงพลังงานสะอาดในราคาที่ประหยัดได้อย่างง่ายขึ้นค่ะ
แผนพัฒนาไฟฟ้าเขาเรียกว่า
ครับ
เขาเรียกกันคนที่อยู่ในวงการเนี่ยเขารู้เขาเรียกแผน PDP แผน PDP เนี่ยเป็นแผนสำคัญ ไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นกำหนดทิศทางทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้
ครับ ครับ
นะครับ แผนตัวเนี้ยกำลัง ทางคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ หรือเรียกว่ากพช.เนี่ยได้มีมติที่จะแต่งตั้งคณะกรรมการทำแผนนี้คนชุดใหม่แล้ว
ครับ
เพื่อให้เป็นไปตามทิศทาง ของรัฐบาลอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ทำยังไงจะให้
ครับ
ไฟฟ้าถูกลงทำยังไงจะเพิ่มความเข้มแข็งแข็งแกร่งให้กับกฟผ.
อืมครับ อืม
ทำยังไงจะให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการใช้ไฟฟ้าของตัวเอง
ครับ
แล้วก็ทำยังไงจะใช้ พลังงานหมุนเวียนทั้งหลายแหล่เนี่ยเข้ามาผลิตไฟฟ้าให้เพิ่มมากขึ้นและลดความต้องการใช้แก๊สลง
ครับ ครับ
แม่บ้านก็สามารถใช้อะไรแล้วอุปกรณ์ไฟฟ้าได้เพิ่มมากขึ้น
อืมครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าค่าไฟถูกลง
ครับ ครับ
หรือว่าถ้าใช้เท่าเดิมก็ประหยัดไฟขึ้น
ครับ
นะจะทำหุงหาอาหารจะทำอะไรก็ ถูกลง พนักงานออฟฟิศ คุณก็สามารถ อาจจะอะไรอ่ะถ้าต้นทุนบริษัทพวกนี้ลงก็ทำผลกำไรเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ
ผลกำไรเพิ่มมากขึ้นคุณก็อาจจะได้โบนัสมากขึ้นใช่ไหม
ครับ
หรือว่า SME ก็เหมือนกันบริษัททาง SME เนี่ยซึ่งต้องมีต้นทุนต่างๆถ้าเขาพยายามลดลงมาได้ก็ทำให้โอกาสในการ
อืม ครับ
สร้างความมั่นคงธุรกิจสูงขึ้น
ครับ
การลดค่าไฟจึงไม่ใช่แค่ภาคครัวเรือนเท่านั้นนะคะที่จะได้ลดภาระค่าใช้จ่ายค่ะแต่ว่าภาคธุรกิจก็จะได้ประโยชน์อีกด้วยเพราะว่าโรงงาน 70,000 กว่าแห่งทั่วประเทศต้องใช้ไฟจำนวนมากหากค่าไฟถูกลงต้นทุนการผลิตก็ลดลงสินค้าก็มีโอกาสถูกลงเราก็จะได้ใช้ของที่ถูกลงเศรษฐกิจก็จะหมุนเวียนดีขึ้นค่ะทั้งหมดนี้นะคะรัฐบาลก็กำลังเร่งเดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่ค่ะเพราะเราเชื่อค่ะว่าพลังงานไม่ใช่แค่เรื่องของเศรษฐกิจแต่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนไทยทุกคนที่จะต้องเข้าถึงพลังงานได้ในราคาที่เป็นธรรมค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้วันเสาร์ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทางกรมประชาสัมพันธ์ วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย และเครือข่ายของกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงกลาโหมครับ วันนี้ผมจิรายุห่วงทรัพย์ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันเสาร์หน้า สวัสดีครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ